อันนี้เป็น มะปริง สดๆมะม่วงอ่อนสดๆนะครับ และนี่ก็เป็น น้ำจิ้ม เคี่ยวนะครับกะปิเคี่ยว กับน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเรา ลองมาชิมกัน เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ นี่ อย่างนี้เลยโอ้โห นี่อย่างนี้เลย นี่นะครับ กล้องมันไม่ซูม เปรี้ยวมาก น้ำจิ้มก็เข้มข้นสะใจ